สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะครับ การให้ผมสักพันสองพันเร็วๆนะ อย่าข้ามโฆษณาดูให้จบคลิปนะครับ ใครคำแล้วขอให้รวยๆเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน รวยตลอดไปรวยตลอดปีอย่าข้ามโฆษณานะวันนี้มากินข้าว กับยำคอหมูย่าง แล้วก็ สุกี้ฝีมือแม่เด้อ มากินข้าวด้วยกันครับ ไอ้เหมียวไม่มาไอ้เหมียว
ไม่เจอเลยวะ ไม่มาเลยวะ
มาติดอีกแล้ว
มันมันได้กินกับเขาเนาะ
ฮะ
มันได้กินกับเขามันก็ติดเนาะ
แม่
อยู่หน้าบ้านแล้วมั้ง
ทำอะไร
อะ
ทำอะไร
จะไปรู้เขาไหมเนี่ย
ทำไมไม่รู้ทำไมไม่ถามเขา
เอาไปถามทำไม
ถามว่าไปไหนมาไหน
เขาทำให้กินก็ดีแล้วอ่ะ ไปยุ่งกับเขามากเกินไปไม่ดีหรอก
ทำไม
โตแล้วไม่ใช่เด็กน้อย จะถามเขาทุกวันทุกวันจะไปถามเขาได้ยังไง
ถามด้วยว่าเมื่อไหร่กันจะให้
ฮะ
เมื่อไหร่กันจะให้
ให้อะไร
ให้เงินตอนหน้าแหละ
ให้ทำไม
เอาให้มา
แต่น่าไม่กล้าขอหรอก
ฮะ
ยังไม่กล้าขอ เขาทำงานเหนื่อยทั้งวันสองวันแล้ว
บอกว่าทำงานเหนื่อยทั้งวัน
กอกมาให้ตลาดยืมเออใครเนี่ย
ยืมบ้าอะไรให้ยี่สิบบาทห้าสิบบาท ไม่ทำอะไรให้กิน
ก็กินอันเดียววันนี้แหละ กอกก็กินนี่แหละ
อะไรปะ
กอกก็กินเยอะอะไรโยกี้โยเกอร์เนี่ย กอกกินหมดแล้วทุกสองถ้วย
พรุ่งนี้ไม่อยู่จ้ะ
ไปไหน
ทำงาน
โอ้ยทำยังไงแล้วพวกนี้ก็แห่กระถิ่นกันไปเลย
พรุ่งนี้ไปส่งชิ้นอีก
ส่งไหนอีกล่ะ
กำแพง
ไม่มีอ่ะ กำแพงก็ส่งมาแล้วอ่ะ
ไม่พอ
ฮะ
ไม่พอ
ลูกชิ้นอ่ะ
อืม
ทำไมไม่พอ
พรุ่งนี้ขับรถสามล้อพาต้นหน้าไปดู บัก รถแห่ดีกว่าวะ
โอ้ยไม่ไปแล้ว
ทำไม
เดินไม่ได้เดี๋ยวกอบ เดี๋ยวกอบผัดตะนาดลง
ทำโอ้ยเห็นเป็นคนพันนั้นเนาะ
โอ้จะถึงวันนั้นขายังปวดเท่ากันนี่เนาะ
เขาเก็บร้านยัง
ไม่ได้ไปดูอ่ะ ไม่รู้เลย เก็บไม่เก็บไม่รู้เลยไม่ได้เข้าไปดูเขา ไปดูเกะกะเขาเฉยๆ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ บอกเอาของให้กินเดี๋ยวมือเนี่ย
ฮะ
เอาของกินให้กินเด้อ
เราให้คิด
แม่นบัว
เราหาให้ ก๋วยเตี๋ยว แม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไม่อยากกินหรอก กินข้าวต้มไปงั้น
ข้าวต้มอ่ะ
เออ
มีหรือเปล่าไม่รู้
มี
พรุ่งนี้มี วันนี้สิบมีขนมจีบเขาด้วย
เออขนมจีบอย่างนั้นอ่ะข้าวต้มอย่างนั้นขนมทอดอย่างนั้นอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้ว
วันที่สิบ
วันที่สิบนั่นแหละ
วันที่สิบลงทานเยอะ วันที่เก้าแห่ไม่มีอะไรแล้ว
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
วันที่สิบนี่แหละลงทานเยอะ
ใครจะมาเยอะแยะขนาดนั้นวะ
ก็วัน วันพ่อด้วยอะ
บ้านคลองก็พร้อมกันไม่ใช่เหรอ
สองร้อยเลย
ฮะ
สองร้อย
สองวันเลย ลงประดาสู้บ้านคลองไม่ได้รถบ้านคลองเขาบ้านวัดใหญ่ แต่เลี้ยงอาหารบ้านลงประดาเลี้ยงดี เห็นไหม
ไม่รู้อะ พรุ่งนี้แห่ พรุ่งนี้แห่ก็ไม่มีอะไรหรอก มีแต่กับข้าวที่พระอะไรนะฉัน
โอ้ยเขามีกล้างก็
พรุ่งนี้ดูแหละลงหาเยอะ
ก็เลยพรุ่งนี้ก็มีบ้างแต่มันมีมีหลาย
พรุ่งนี้วันที่สิบอ่ะก็กินเยอะอะ
วันนี้ก็มี
ไม่ใช่วันที่สิบ พรุ่งนี้ของกินเยอะ
พรุ่งนี้ก็มีมีแต่มีไม่เยอะมีเขาให้สี่ห้าล้านแล้ว
พรุ่งนี้กินเถอะ คนเยอะแย่งกันแล้ว
โอ้จะไปแย่งให้อายขายหน้าเขาทำไม
ก็แย่งดิพอไม่แย่งก็ไม่ได้กินอีก
โอ้ยของกินเยอะแยะไปแย่งทำไมอ่ะ กินแค่อิ่มนะ
รออะไรไม่เข้า ที่นอนนะ
เอา นั่งพักผ่อนสักหน่อยไม่ได้หรือ
ไม่ได้ต้องเข้ามานอนเลย
เข้าไปนอนทำไมล่ะ
ไม่ต้องซื้อน้ำเต้าหู้ให้เปล่าวะ
กินยาแล้วไม่ได้ซื้อเนี่ย มีอันนี้แล้วไปซื้อไหม นี่นี่โออิ่มไปแล้ว เดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษสักคำก่อน English Thai Dation และ Dairy Oxford Mary has a brother and a sister. มารี เป็นพี่ สาวและ น้อง พี่ชาย Apple. The apple is a tree for eating. เขาผู้ชายดีดลูกชิป กำลังดีดลูกชิป ออริ เบล เอลเบอร์เอลเบอร์ สรรพนามแปลว่าสามารถ A bird L by or the A bird to buy. Nick is the he not a bird is a bird to come.
เขาสามารถบิน ให้ นิก ดู และมอง ได้ อาวุธ คำสรรพนาม บนเรือ โอบนเครื่องบิน We are aboard the ship. We can see the sea. เราคือ เราคือนักบิน เราสามารถบิน ให้ ท่านดู นี่เราดูกระเป๋า กินยากันนะ ลืมกินยา บอกมียาล้างเขาอะ
ฮะ
มียาล้างเขาบอก
อะไรยังเขา
เอากินข้าวแล้วก็กินยาไม่มีนะ ตลาดมีได้ล่ะ กินข้าวแล้วก็กินยา
กินข้าวอิ่มต่อด้วยสุกี้ฝีมือแม่
ถ้าเราไม่มีแม่เราแย่เลยด้วย รู้ไหม ไม่มีใครทำให้เรากินเลย ดีกว่าทำไม่เป็น
ดู
โอ้ยบอกจะทำเป็นอะไรนะ
จะกินอะไรบอกเราสั่งเราทำให้กินเลยวะ
จะคิดคุยดีวะ
ทำง่ายจะตาย
กินอันนี้ขี้มูกไหลหรือว่าห้อง ก็ชอบปูติดแท้ จะดูหำตาหน้าไม่ได้จริงๆเหรอ แล้วตาหน้าจะเปิดให้ถ่ายแล้วก็ลงคลิป แล้วก็เอาหน้ากอกใส่ ดีไหม แล้วก็
อย่าอย่าพูดเยอะเอาก็เอาเถอะ
<laughs>
เอาก็เอา
เปิดหำใส่เปิดหำให้ถ่ายแล้วแล้วก็เอาหน้ากอกใส่มันไม่เป็นไรแล้ว
ไอ้ ไอ้พูดก็พูด
ถ้าอย่างนั้นนะ
พูดก็พูดเถอะอย่าพูดเยอะเอาเลย มันโดนไม้ไม้ตียุง
โอ้ไปแล้ว เขาไม่ลอยกระทงเหลือแค่ลอยกระทงแล้วเนี่ย ผมบอก
ไก่
กี่วันมันลอยกระทงสองวันแค่บอก ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ เมื่อเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะ อย่าข้ามโฆษณานะครับโดยจบคลิปใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง อย่าข้ามโฆษณาโดยจบคลิปเด้อใครเข้าแล้วขอรวยเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะ ขอรวยรวยตลอดไปตลอดปีตลอดชาติ